ดาวิกาหรือดาว เป็นนักสำรวจตัวน้อย เธอใส่ชุดอวกาศสีส้มสดใส และกำลังจะขึ้นจรวด ยานอวกาศความรู้ เพื่อไปปฏิบัติภารกิจที่ตื่นเต้นที่สุด
เป้าหมายของเราคือดาวอังคาร ดาวเคราะห์สีแดงเพื่อนบ้าน หุ่นยนต์ผู้ช่วยชื่อบีม พูดด้วยเสียงที่เป็นมิตร นั่งให้ดีนะดาว เรากำลังจะออกเดินทาง ทันทีที่ลงจอด ดาวมองออกไปเห็นพื้นผิวสีสนิม ทำไมดาวอังคารถึงเป็นสีแดงล่ะบีม เพราะมีสนิมเหล็ก หรือที่เรียกว่าไอรอนออกไซด์จำนวนมากปกคลุมอยู่ไงล่ะดาว บีมตอบ
ว้าว ดูนั่นสิบีม ดาวชี้ไปที่รอยแยกขนาดมหึมา นั่นคือหุบเขาวัลเลสมาริเนริส มันใหญ่กว่าแกรนด์แคนยอนบนโลกถึง 10 เท่าเลยนะ และนั่นคือภูเขาไฟโอลิมปัสมอนส์ที่สูงที่สุดในระบบสุริยะ
บนดาวอังคารมีน้ำแข็งไหมคะ ดาวถามขณะที่เจอเหยียบย่ำไปในดินแดง บีมตอบว่า มีสิ น้ำแข็งถูกซ่อนอยู่ใต้พื้นดิน และตรงขั้วเหนือใต้ก็มีน้ำแข็งคลุมอยู่ ซึ่งเราหวังว่าจะใช้น้ำแข็งนี้ได้ในอนาคต
ทันใดนั้นมีลมแรงพัดมาพร้อมฝุ่นสีแดง บีมเตือน นั่นคือพายุฝุ่นดาวอังคาร พวกมันสามารถปกคลุมดาวเคราะห์ได้ทั้งดวง โชคดีที่ตอนนี้มันเป็นแค่พายุเล็ก
ต่อไปเรามาค้นหาสัญญาณของชีวิตในอดีตกันเถอะ บีมกล่าว เขาใช้เครื่องมือพิเศษ สแกนหินก้อนหนึ่ง แม้ว่าตอนนี้จะไม่พบสิ่งมีชีวิต แต่ในอดีตนานมาแล้ว อาจมีจุลินทรีย์เล็กๆ อาศัยอยู่ก็ได้
ดาวรวบรวมตัวอย่างหินที่มีลักษณะเป็นชั้นๆ นี่คือหินตะกอนค่ะ เหมือนหินที่เราพบใกล้แม่น้ำบนโลกเลย แสดงว่าที่นี่เคยมีน้ำไหลผ่านจริง ๆ ดาวกล่าวอย่างภูมิใจ
ภารกิจสำเร็จแล้ว ดาวมองดูดาวอังคารสีแดงเป็นครั้งสุดท้ายก่อนกลับยาน ดาวอังคารเป็นที่น่าตื่นเต้นมาก แต่ก็ยังเงียบเหงา บีมกล่าวว่า ในอนาคต มนุษย์เราอาจจะมาสร้างบ้านที่นี่ก็ได้นะ
เมื่อกลับถึงโลก ดาวเล่าเรื่องดาวทั้งหมดให้เพื่อนๆฟัง ดาวอังคารไม่ใช่แค่ดาวสีแดง แต่เป็นโลกแห่งการผจญภัยและความรู้ เธอกล่าวพร้อมรอยยิ้ม